สวัสดีครับผมจิ้นนะครับผมจาก eff2hand นะครับผมครับวันนี้มารีวิวเสียงนะครับ AC Booster นะครับของ xotic นะครับก็นี่ก็เรียกว่ามือกีตาร์หลายๆท่านเนี่ยคงรู้จักกันดีนะครับกับ booster ตระกูล xotic นะครับเรียกว่าขึ้นชื่อนะครับผมสำหรับ booster ของของ xotic นะครับผมจะมี อาร์ ซี Booster AC Booster นะครับผมก้อนนี้ที่เอามารีวิวเนี่ยจะเป็น AC นะครับผมครับซึ่งถ้าเพื่อนๆสงสัยว่า AC กับ อาร์ ซี เนี่ยแตกต่างกันยังไงเนี่ยเคยทำคลิปไว้แล้วนะครับเมื่อ สอง ปีที่แล้วนะครับแต่ตอนเนี้ยในช็อปผมเนี่ยมันไม่มี อาร์ ซี นะครับผมมีแต่ AC ก็เลยเอา เลยเอามาเปรียบเทียบอีกรอบหนึ่งไม่ได้จริงๆถ้าถามว่าเอามาอาทำทำไมอีกทั้งๆที่ผมเคยทำไปแล้วเนี่ยก็คือต้องบอกว่าตอนนั้นผมทำ sound แบบหน้าตู้ไม่ได้อัดเข้า interface นะครับเสียงก็จะคุณภาพเสียงเนี่ยมันจะไม่ไม่ดีเท่าในตอนนี้นะครับตอนนี้เริ่มจะเข้าที่เข้าทางก็เลยทยอยเอามาอัด ทำคลิปให้เพื่อนๆฟังใหม่นะครับผมเล่นเป็น overdrive ก็ได้นะครับเท่าที่ผมทดลองใช้เนี่ยกับแล้วก็คุยกับเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยก็บางคนก็เอาไปเป็น overdrive หลักเลยนะครับผมสำหรับ AC Booster นะครับแบรนด์ xotic เนี่ยเป็นของของอเมริกานะครับแบรนด์นี้จะหลายๆคนจะรู้นะครับว่ามันค่อนข้างจะมีราคานิดนึงนะครับผมครับผมราคานะครับอยู่ที่ประมาณอ่าผมตีไปประมาณ เจ็ดพันเจ็ดร้อย นะครับผมก็ถือว่าเป็น booster ที่มีราคาสูงก้อนหนึ่งนะครับผม ครับก้อนนี้ความน่าสนใจเนี่ยผมว่ามันน่าจะอยู่ที่อ่าความเป็น boost gain แล้ว boost ออกมาได้คุณภาพดีมากๆนะครับก็มือกีตาร์หลายๆท่านก็เลยเลือกใช้นะครับผมครับงาน housing นะครับงานสีเนี่ยหายห่วงครับงานสีดีมาก ไม่ค่อยหลุดล่อนนะครับงานสีเป็น อ่าเป็นสีเหลืองนะครับแต่ว่าเป็นงานระเบิดสีนะครับถ้าเพื่อนๆสังเกตมันจะมีเป็นเกล็ดๆเม็ดสีนะครับงานสกรีนไม่ค่อยหลุดลอกครับผมงานสกรีนงานสีดีมากครับผมครับเข้าหนึ่งออกหนึ่งนะครับไฟเข้าเก้าโวลต์ครับผมด้านข้างครับผมแล้วก็ footswitch เป็นแบบกดแล้วดังแตกนะครับผมมีภาค control มาสี่ control นะครับผมจะมี gain มีอ่า treble นะครับแล้วก็มีเบสแล้วก็มี volume นะครับภาค อี คิว มีมาสองมีมาสอง control นะครับก็คือมีแหลมกับเบสตอนท้ายคลิปเนี่ยผมจะอ่ะลองเอามา boost กับเสียงแตกอ่ะเสียง distortion ด้วยนะครับจะลอง boost gain กันให้เพื่อนๆได้ดูด้วยนะครับผม อ่า level volume เนี่ยผมจะเอาไว้ประมาณนี้นะครับผมครับลองจะมาดูอ่าที่ค่าพวกภาค อี คิว เขาก่อนนะครับผม gain เนี่ยผมจะเปิดไว้ประมาณประมาณเกือบเที่ยงแล้วกันนะครับผม อ่าประมาณเที่ยงก็ได้ครับผม ก้อนนี้มันไม่ใช่ clean boost นะครับมันเป็นเขาเรียกว่า boost gain นะครับผมก็คือตัวมันเองเนี่ย จะ boost จะมีเสียงจะมีเสียงแตกปนเข้ามานะครับผม ครับผมเริ่มจากเบสนะครับผม ครับ อ่า volume ของไอ้พวก Xotic เนี่ยครับผมมันจะมีตรง volume เนี่ยมันจะมีเวลาเปิดไว้ที่เที่ยงเนี่ยมันจะ ติดนะครับผมมันจะติดแก๊กๆหนึ่งครับผมถ้าผู้เล่นเนี่ยปรับเนี่ยจะรู้เลยครับว่าเวลาปรับมาที่เที่ยงเนี่ยมันจะติดนิดนึงครับผมตรงนี้ผมว่าเป็น volume แบบนี้ดีมากครับผม บ่ายสามนะ เปิดสุดนะครับผม ครับย่านเบสทำออกมาได้ดีนะครับก็คือปรับหมดเนี่ย มันไม่ได้ ไม่ได้เบลอร์นะครับ โน้ตก็ยังคมชัดอยู่ครับผม ลองเปิดสุดดูนะครับ ครับย่านเบสทำออกมาได้ดีครับผมผมจะเปิดไว้ที่เที่ยงนะครับผมแล้วก็มาอยู่ย่าน treble นะครับย่านเสียงแหลม ครับอย่างที่บอกนะครับว่าก้อนนี้มันเป็น boost gain บางคนก็เอาไปเป็น overdrive นะครับผมเป็น overdrive หลักเลยครับผมเพราะว่าเสียงมันเป็นมันมีมันมี gain นะครับผมมันสามารถใช้เป็นแทนเป็น overdrive ได้นะครับผมหรือว่าจะเป็น boost ก็ได้นะครับผม ที่เที่ยงนะครับผม ผมที่เสียงเป็นเปลี่ยนนี่คือผมอ่าสลับปิกอัพเล่นด้วยนะครับผมจะเล่นปิกอัพตัวบนตัว อ่าตัว middle นะครับผมแล้วก็ตัว bridge นะครับเพื่อเพื่อนๆได้ฟังเสียงของปิกอัพหลายๆแบบด้วยนะครับผม เปิดสุดนะครับผม จริงๆไม่แปลกใจเลยนะครับที่มือกีตาร์หลายๆท่านเอาไปเป็น overdrive หลักนะครับ เพราะว่าตัวมันเองเนี่ย ค่อนข้างจะเก็บเสียงไม้เสียงเนื้อไม้เนี่ยไว้ได้ดีมากนะครับผม ครับก็ใช้ได้ครับย่าน treble ทำออกมาได้ดีครับผมก็คือเปิดสุดก็ไม่ได้แหลมจนแสบหูแสบตานะครับผม ครับผมคราวนี้ เรามาดูย่านพระเอกนะครับของก้อนนี้ก็คือ gain นะครับผมแต่เขาจะใช้คำว่า drive นะครับผม ครับจะใช้คำว่า gain นะครับผม เริ่มจากปิดนะครับผม เก้านาฬิกาแล้วครับผม เที่ยงแล้วครับผม บ่ายสามนะครับ เปิดสุดนะครับผม ครับเปิดสุดก็ได้ gain ประมาณนี้นะครับผมเป็นเป็น overdrive ก็คือเป็น overdrive ที่ gain ไม่ได้เยอะมากนะครับแต่จริงๆถ้าถามผมเนี่ย ถ้าคนที่ชอบเสียง overdrive ที่เป็นติดเนื้อไม้เยอะๆเนี่ยเสียงติดเสียง clean เยอะๆเนี่ยผมว่า ac เนี่ยใช้ได้ครับผม สังเกตนะครับเวลาเราเล่นเป็นคอร์ดเนี่ยมันจะเสียงมันจะมันเป็นโน้ตอยู่มันยังเป็นโน้ตอยู่นะครับ คราวนี้ผมจะลองใช้ปิกอัพตัว bridge นะครับปิกอัพตัว bridge จะมันจะ output มันจะแรงหน่อยนะครับผม ครับผมก็จะได้ gain เพิ่มขึ้นมานะครับผมก็ถือว่าใช้ได้นะครับผม ครับคราวนี้ผมจะลองเอาไปเป็น boost gain นะครับผมโดยผมจะใช้ คู่กับเสียงแตกแล้วผมจะไว้ท้ายท้าย distortion นะครับไว้ถ้าเกิดเพื่อนๆจะเอาไปเป็น boost gain เนี่ยอย่าลืมนะครับว่าต้องเอาไว้ท้ายเสียงแตกก้อนที่จะ boost นะครับผม ครับเราต้องลด gain นะครับถ้าเราจะ ไปเป็น boost นะครับผม ส่วนเนื้อเสียงก็ปรับตามที่ตัวเองชอบเลยครับมีข้อแม้ว่า gain ต้อง น้อยนิดนึงครับผม เริ่มจากเสียงแตก ครับก็จะได้อีกเนื้อเสียงหนึ่งนะครับผมอ่ามันก็จะหนาขึ้นนะครับถ้าเราอยากได้เลเวลให้มันดังขึ้นเนี่ยไว้สำหรับโซโล่เนี่ยเราก็อัด volume เข้าไปนะครับผม เพื่อนๆลองสังเกตนะครับอันนี้เป็น distortion ที่ยังไม่ได้เปิด AC booster เข้าไปนะครับผมจะได้เนื้อเสียงแบบนี้ ถ้าอัด ac เข้าไป ครับเท่านี้เราก็ได้เป็น boost gain แล้วนะครับ ข้อดีของ boost gain เนี่ยก็คือมันอย่างตามชื่อมันเลยก็คือมันจะได้ gain ที่เพิ่มขึ้นมานะครับ เวลาเล่น sustainer มันก็จะ เยอะขึ้นนะครับ เสียงแตกเยอะขึ้น เวลาโซโล่เนี่ยก็จะง่าย แต่ว่าต้องคุมดีๆนะครับ เพราะว่าถ้าเราเผลอเปิด AC ตัวเนี้ยเปิด boost เยอะเนี่ยมันก็จะ ทำให้เกิดสัญญาณสัญญาณมัน peak นะครับผมก็จะเกิดเป็นเสียงที่มันก็จะเละได้นะครับผมถ้าเราเดี๋ยวผมลองเปิดอัด gain ดูนะครับผม เปิดตัวนี้นะครับผม ครับตั้งแต่ใน AC เนี่ยผมว่าเขาทำได้ดีนะครับ เปิด gain ขึ้นมาถ้าเป็น เอส ดี วัน เนี่ยมันมันจะแรงค่อนข้าง gain มันจะค่อนข้างเยอะหน่อย ถ้ามาใช้เนี่ยต้องระวังแต่ AC เนี่ยเปิดมาที่แบบ บ่ายสองบ่ายสามเนี่ยก็จึงยังใช้ได้อยู่นะครับยังคุมอยู่ยังเอาอยู่ครับ ถ้าเป็น เอส ดี วัน เนี่ยอย่างที่บอกแล้วถ้าเกิดเราเปิด gain เยอะระดับนี้เนี่ยโอ้วิดวาร์เอาไม่อยู่เลยครับครับตอนนี้ถือว่าใช้ได้ครับผมเอามาเป็น boost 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 gain ได้ดีครับผม ครับก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับเอาวิธีการเอา AC เนี่ยมาเป็น boost gain นะครับผมก็อย่าลืมว่าเอาไว้หลังเสียง distortion ที่เราจะ boost มันนะครับผมถ้าเกิดเราอยากจะให้มันดังขึ้นก็เปิด volume นะครับส่วนพวกถ้าเป็น AC เนี่ย boost ฝั่ง gain เนี่ยไม่ต้องเปิดจนสุดนะครับเปิดตั้งแต่ผมว่า หลังบ่ายหนึ่งก็อันตรายแล้วครับผมเรียกว่าเปิดในประมาณเนี้ยเที่ยงเที่ยงสิบโมงเก้าโมงเนี่ยก็ได้ gain ที่น่าพอใจแล้วนะครับผมครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับวิธีเอามา boost นะครับแล้วก็โทนเสียงของ AC booster ก่อนที่จะเอามา boost ด้วยนะครับผมสรุปการใช้งานนะครับผม AC booster นะครับก็คือมันสามารถเอาไปเป็น overdrive ก็ได้นะครับเล่นเป็น overdrive ก็ได้ หรือจะเอาไปเป็น boost ก็ได้นะครับผม boost ให้ boost โซโล่เนี่ยแหละครับแล้วมันจะเป็น เขาจะเรียกว่าจะเป็นเอาไป boost gain นะครับก็คือเราจะได้ gain เยอะขึ้นครับผมเพิ่มเสียงแตกแล้วครับผมแล้วก็ได้เลเวลที่ดังขึ้นนะครับก็ปรับ volume ให้มันดังกว่า ให้มันดังกว่าเสียงเสียงต้นที่ distortion ส่งส่งมานะครับผมก็ข้อดีก็ประมาณนี้นะครับ เป็น overdrive ก็ได้เป็น boost ก็ได้ครับเป็น overdrive ก็เป็น overdrive ที่เสียงดีนะครับผมเป็น overdrive เป็นเป็น low gain นะครับก็คือ gain จะไม่ได้เยอะมากนะครับผมแต่สำหรับตัวผมเองเนี่ยผมว่าพออยู่สำหรับ overdrive นะครับผมกับก้อนนี้ก็ผ่านครับผม ถ้า เทียบกับราคาผมว่าก็ได้อยู่ครับผม ราคาประมาณ เจ็ดพัน กว่าบาท แต่ว่าได้โทนเสียงนี้แล้วก็เป็น boost ได้ด้วยเนี่ยผมว่าใช้ได้ครับผมสำหรับ Xotic AC Booster นะครับผม ครับถ้าเพื่อนๆอยากให้ทำคลิปเสียงก้อนไหนก็อย่าลืมคอมเมนต์เข้ามานะครับผมครับวันนี้ต้องขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ